สวัสดีครับท่านผู้ชม เราก็มาดูพระกรุนะครับ เป็นพระซุ้มกอ กุพระบรมธาตุนะครับ ก็เป็นพระของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเชิญรับชมได้นะครับ พระองค์นี้นะครับ อันนี้ก็คือพระซุ้มกอนะครับ อันนี้เป็นกุเป็นพระกรุ กุพระบรมธาตุนะครับเอ่อก็อันนี้จังหวัดอ่า จังหวัดเนี่ยนึกก่อนจังหวัด อ้าวอืมพระแนวนี้นะครับกำแพงเพชร โอ้โหกุพระบรมธาตุ นี่นะครับชาวบ้านเขาเรียกว่าพระกำแพงพระกำแพง นะครับ อันนี้เป็นพระซุ้มกอ ซุ้มกอ เหตุที่เรียกว่าซุ้มกอนั้นเพราะอะไร นะครับเพื่อนๆดูซิว่ารูปทรงของพระเนี่ยนะครับ เหมือนกับอะไรเอ่ยอ่ะอ่ะ นะครับ อันนี้เดี๋ยวขอปรับโฟกัสนิดหนึ่งนะครับ นี่ นะครับรูปทรงของพระ เหมือนกอไก่ นะครับ กอเอ้ยกอไก่นี่แหละเหมือนเลยเห็นปะ นะดู เราเราดูเนี่ยเราดูทรงเนี่ยดูทรงเนี่ยเขาถึงได้เรียกว่าซุ้มกอ นะครับ เนี่ยเหมือนกอไก่ซุ้มกอไก่ สำหรับพระองค์นี้นี่จะให้ดูเนื้อนี่เป็นยังไง กุพระบรมธาตุพระกำแพงเพชร รับรองพระองค์นี้สุดๆสุดๆนะครับ เข้มขลังอลังการดูด้านหลังด้านหลัง เนี่ย ด้านหลังนี่เหมือนอะไร ทำไมเขาถึงได้เรียกว่าด้านหลังอุทก <laughs> นะครับ เหมือนลายน้ำ เหมือนแผ่นน้ำที่พริ้ว นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยเขาเรียกว่าหลังอุทก หลังอุทกนะครับ พระองค์นี้ก็อายุพระก็ประมาณแปดร้อยปีโดยประมาณอาจจะฝ่านั้นหรือว่า เอ่ออาจจะขึ้นไปถึง นับพันปีแต่ว่าก็ประมาณการว่าโดยทั่วๆไปก็แปดร้อยปีเก่าหรือไม่ล่ะครับ แล้วก็พระแปดร้อยปีเนี่ยนะครับแล้วอยู่ในสภาพแบบเนี้ย นะครับ แสดงว่าผ่านการใช้ แล้วก็เจ้าของนี่ค่อนข้างจะนะครับ คือคนแต่ก่อนเนี่ยการรักษาดูแลพระเนี่ย เขา คือเขาจะมี คติที่ว่า พระต้องถูกกับตัว นะครับคนแต่ก่อนเนี่ยเขาส่วนมากเขาก็จะถักลวดมั่งอะไรมั่งเขาก็ถือว่า นะครับเหมือนว่าให้แบบว่าธาตุดินธาตุน้ำ ดินน้ำลมไฟเนี่ยให้ครบให้ติดอยู่กับตัวเนี่ยนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ย กุพระบรมธาตุดูฝับเก่า นะครับ ซึ่งเซียน ทุกยุคทุกสมัยอะนะครับโดยเฉพาะคนตะเก่าเขาบอกให้ดูหน้าให้เหมือนครุฑ นะครับเนี่ย เออเนี่ยเหมือนเลยเนี่ยผมดูแล้วก็เหมือนครุฑนะเนี่ย เหมือนพญาครุฑเนี่ย นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับจุดดูจุดดูที่ ปู่ย่าตายายโบราณโบราณ เซียนรุ่นเก่านะครับรุ่นเดอะเลยอ่ะเขาบอกว่าให้ดูตรงนี้ นี่ข้างๆ มันก็จะเหมือนว่ามีพญานาค นะครับพญานาคสองข้างอารักขา องค์พระ สมเด็จนะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ คอยปกปักรักษาเนี่ยนะครับซุ้มกอเนี่ย เพราะฉะนั้นพระซุ้มกอนี้จึงได้เป็นพระที่ว่าเหนียวคงกระพัน ใครมีไว้นี่โอ้โหจะอุดมไปด้วยโชคลาภด้วยนะครับ เพราะเขาบอกว่าเองมีไว้ไม่จน นะครับนี่บางตำรานะครับ บางที่เขาถ่ายทอดกันมาเขาบอกในกรุเนี่ยนะ มีแผ่นทองจารึกไว้ ว่าเองมีไว้ไม่จนนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับในจารึกยังบอกว่า มีไว้นี่รอดตายไม่ตายโหงแน่นอนนะครับ อันนี้ ตามกรุบางกรุเขาก็แต่ละกรุนี่ คำจารึกนี่ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้ว เอ่อ เรื่องของพระพุทธคุณของพระซุ้มกอนี่ก็จะมีมาในแนวนี้คือ คงกระพันแล้วก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐี เพราะฉะนั้นพระซุ้มกอนี้ก็เลยถูกจัดไว้เป็นหนึ่งในเบญจภาคี นะครับก็มีสมเด็จวรคัง มีนางพญามีผงสุพรรณมีพระรอดมีซุ้มกอมี ทุ่งเศรษฐี นะครับสำหรับพระซุ้มกอนี่ก็ใช้ทดแทนกับพระทุ่งเศรษฐีได้นะครับเพราะว่า เป็นพระที่อยู่ใน โซนเดียวกัน พระพุทธคุณแบบเดียวกันนะครับ นะครับนี่นะครับเนื้อ อายุพระ หรือว่าความเข้มขลังนี่ก็คล้ายๆกันเพราะฉะนั้นก็ มักจะใช้แทนกันได้นะครับ อันนี้คือพระหนึ่งในเบญจภาคีนะครับ เพื่อนๆนี่ ได้ชมแล้วก็ให้ แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ว่าพระองค์นี้ สวยจริงสวยจังสวยจัดสวยจ้าดแบบไหน แล้วก็ชอบกันหรือไม่ หรือใครมีองค์ที่สวยกว่านี้นะครับ ก็เอาลงมาเปรียบเทียบกันดูได้นะครับ ส่งรูปส่งภาพมานะครับ เราก็เอามาแชร์ดูกัน แต่สำหรับองค์นี้ ผมถือว่าเป็นหนึ่งในตองอูนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่เก่าสมบูรณ์ ไม่หักไม่แหว่งไม่วิ่นนะครับ เพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าด้วยความเก่าก็อาจจะมีนะครับ เลอะเลอะเลือนเลือนไปบ้างในบางจุดบางส่วน นี่แสดงถึงความเป็นพระแท้ พระใช้นะครับ พระองค์นี้ขอบอกได้เลยว่า ถ้าใครจะมีนะครับ แน่นอนพระองค์นี้ ศูนย์หลายตัวครับ <laughs> หกเจ็ดหลักแน่นอนนะครับ ก็สำหรับ พระองค์นี้ก็ ขอให้ท่านเก็บไว้ในความทรงจำนะครับ สวัสดีครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามติดตามครับ